รอบสองแล้วนะคะวันนี้
จ่าเอ็มเป็นไง
ครับ
แสดงว่าชอบ
บ้างคะเข้าหน้า
โอ้
มากเลย
งานเร็วมากนะครับ
งานเร็วมาก
ป้า
ครับ ทุกคนช่วยกัน
ท่อนที่ท่อนที่สามแล้วใช่ปะ
ป้ากินรอบสองแล้วเนี่ย
ครับ
มารอบสอง
สามสี่ทุนแล้วเนาะ
ฮะ
ตั้งนั่งกันได้ทั้งวันเห
ใจเอ็มวันนี้เนาะ
อันนี้น้ำยาอะไรป้า
รอ ดีแล้ว
คนวัน
มากินนะ
ลืมตั้ง
นี้ทีมช่างเรามีกี่คน
ลืมตั้งคลิป
โอ้เกือบสิบแล้วครับ ช่วยกัน
เมื่อกี้แต่ง
รวม YouTube เราด้วย
ถ่ายให้ลุง
มีคนนะ
เป็นสิบครับ
ไม่ติดเลยบอก
ครับ
อ๋อนี่วันนี้
สุดยอดมากมันจะไว
EP นี้เราจะเปิดใจจ่ายเอ็มนะครับ
ครับผม
มา
มานั่งกินด้วยกันเร็ว
เต็มมามากินน้ำจีน
เอาเลยครับผมกิน
ลงไปนั่งลงไปนั่ง
อ่ะ
ข้าวเมื่อเช้านี่ไง
กินข้าวที่ไหน
บ้าน
มา
บ้าน
หมายสี่ครับ
ย่างหมูไง
ทานข้าวกับป้า
เอ้า
ไม่เอากินแล้วบอก
วันนี้เราก็จะกินขนมจีนนะ
กินก่อนนะจ้า
ฮะ
คะทุกคนรอบที่สอง
ข้าวนั้นแม่กินแล้ว
ด้วย
นะคะ
ยกที่สอง
จ้า
ป้ามีปลาร้าบอก
เราจะกินปลาร้า
บอก
เขาใส่พอแห้งและปลาร้านั้นนั่นน่ะ
อันนั้นน้ำปลาร้าอันนั้น
อันนี้ อันนี้
น้ำ
นาที
ป้ากินรอบที่สองนะคะ
ปลาร้าโดยเฉพาะเลยค่ะนั่นน่ะ
ทุกคนรอบ
เหรอ
นาที
แรกทานไป
ลองลองกินก่อนลอง
น้ำยาป่าน้ำยา
แล้ว เมื่อกี้
ยกที่สอง
ปลาร้า
เมเดย์ก็กิน
ของป้าแตน
กินลองท้องก่อน
อืมอร่อยมากคราวนี้รอบที่สอง
อู้น้ำกะทิเปล่า
เราก็จะ
ปลาร้าจาก
กินได้ทั้งวี่ทั้ง
น้ำยาป่า
น้ำยาป่า
วัน
จ้า
มาแต่เอ็ม
ครับครับเดี๋ยวตอนเที่ยงตอนเที่ยง
ป้าชอบเป็นรอบสองแล้วนั่น
เมื่อวานป้าแกงอนไงไม่ได้กินเลยแอดมินไม่เก็บให้ อ้าวแอดมินมาคนเดียวเหรอ
มา
สอง
ว้ายังไม่เห็นแอดมินเลยวันนี้
สอง ลาไปซื้อกระจกทำบ้าน
อืม
เอ็นเป็นหาซื้อกระจกที่ไหนก็ไม่มี
รอบนี้น่าจะสองจับกี่จับป้ารอบนี้
สองสองฮะ
สาม
อู้
สาม
ตามแล้ว
ตาม
เมื่อกี้
ป่ะยาก็
จับ
ก็กินไปแล้ว
ช้อนไง
ของมักของมักกัน
ป้าว่ากินทั้งวันเลยก็ได้
ทั้งวันได้
ป้าชอบกินเหรอ
อืม
ป้าชอบขนมจีน
ชอบมาก
น้ำยาป่าเนี่ยกินได้ทั้งวันต้องไม่ใส่น้ำตาล
เอาพี่นาทีไหนบอกไม่ชอบผัก
ลองนี่สาแหน่กินอยู่สาแหน่
พอได้อยู่เนาะ
อ๋อโอเค
กินอยู่
อืม
พักคือพักคือไม่เอา
บ้านนาทีเรียกผักอะไรเอ้าอันนี้นะ
สาระแหน่
บ้านหนูเรียกอี
โอ้
อ่ะภาคกลางเรียกสาระแหน่
เสริม
ผักเสริมบ้านเรา
เอาไว้กินกับลาบเอาไว้กินกับพวกก้อยอะไรเนี่ยอืมกุ้งเต้น
กุ้งเต้น
เออพอหอมใบม่อนเออ
ป้า
อืมข้าวหอมใบม่อนบ้านป้าว่า
อืม
แอดมินเข้าประชุมกันแล้วนะป้ารู้เรื่องยัง
อะไรอีก
ชุมอะไร
เขาจะไปเที่ยว เที่ยวล่องแพที่อุบลกันน่ะ
โอ้ย
ถ้าโครงการเที่ยวมาตอนไหนยกเลิกตอนนั้น
ไม่ให้ให้ปูเสร็จก่อนไง ให้ปู
จะพาไปเที่ยวนี่สามรอบแล้วก็ติดงานบ้างไฟบ้างติดงานบวชบ้างอย่างนี้แหละ
อืม
ก็เลยบอกงั้นงดเที่ยว
ได้ ป้าช่วงคือไอ้คือตอนเนี้ย
ต้องต้องไม่วางแผน
อืม
อ่า ต้องแบบปูปั๊บทัวร์เลย
คิดคิดปุ๊บแล้วไปเลย
อืม
แบบปูปั๊บทัวร์เลย
วางแผนมันจะมีงานงานแทรก
อ่ะตักข้าวนาทีเอ้ย
อืม
จะพาเขาไปเที่ยวหลายทีแล้ว
นี่ทัวร์ไม่ชอบบ่
ไม่ครบทีมสักที
ถ้าไม่เอากินถั่วไม่ชอบถั่วโอ้ยป้าไม่เอาชิ้นเหรอ
อืม
อืม
เอาตีนไก่เคลียร์ปาก
โอ้ขาเปื่อยด้วยนะป้าเอาไหมขาไกลไหม
อืม อืมใช่
โอ้ นาทีชอบลูกชิ้น
อ่ะปะดา
เอาชิ้นครับ
ข้าวปุ้น
เอาใส่ดู
จ้า ที่ห้องซื้อกล่อง วันนี้จะบอกเขาทำมาตอนเที่ยงนะเขาทำมาตอนเช้าก็เลยกินเลย
ไม่เอากินแล้วบอก
ในยกสอง
กินแล้วจ้า กินอาหารแล้ว
ฮะ กินแล้ว
จ้า
อืมไม่กินน้ำกัน
อืม
โอ้ยเธอกินหลายรอบ
อ้าวเมื่อวานทำไมมันไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนเมื่อวานนะ
อ้าว อันนี้น้ำยาป่า
น้ำยาป่า
มาเพราะว่ากะทิ
อันนี้ปลาร้าโดยตรงเน้นๆ
อืม
ไม่มีกะทิ
ไม่มีกะทิ
อืม
อืม
เรามาสัมภาษณ์จ่าเอ็มนะครับทุกท่านครับ
ครับผม
เปิดใจจ่าเอ็มนะครับ
เอาอีกแล้ว
ทำไมใจเปิดบ่อยยังเลย
ไม่รู้เปิดอะไรละใจนี่
เปิดตลอดเลยพี่นาทีเลย
หืม
เมื่อวานก็เปิดย่าใช่ไหม
อยู่ในช่วงเปิดใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ช่วงเปิดใจ
แต่เอ็มมีอะไรเปิดใจ
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ครับ
กินล่วง
เพื่อนเพื่อนหาคอนเทนต์
ปัญหาคอนเทนต์เปิดใจ
ย่าเอ้ยโทรศัพท์เข้าเครื่องนะ
มี
อ่ะเปิดใจพี่นาที
เอ็มเอ็มมีอะไรจะเปิดใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรมีอะไร
ฮะ
เปิดใจพี่นาทีก่อน
อ้าวแล้วกูโดนแล้ว
นะ
กูโดนแล้ว
พี่นาทีเปิดใจ
รู้สึกว่าจะมีหลายคนมาก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยูดู
พี่นาทีก็บอกว่ารักคุณยูคนเดียว
ฮะ
เออ
ไม่ใช่ รักยูคนเดียว
งาน
แต่โคโยตี้ก็
แต่
งาน
มานะ
เออ
มาแล้วงานก็มากูแล้ว
ยูนะคนเดียว แต่โคโยตี้อะหลายคนมากเลยนะ
อะ โอ้โหเมื่อคืนเขาสาแอบไปยังรู้อีกนะ
เลี้ยงทิวเลี้ยงแถวเลยยูเอ้ย
อ่าพอแล้ว
ยูบอกป้าป้า
ตัดออกเลยนะช่วงเนี้ย
ฮะตัดออกไม่ได้มันลงไปแล้ว
โอ้ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวยูดูคลิปป้าเลย
เปิดใจพี่นาที
คือเปิดใจไม่มีอะไร
อืมอะไรเปิดใจ
เปิดใจเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้เราจะไปสัมภาษณ์วิศวะวิวิศวะมา
วิศวะมา
วิศวะใหม่
ใช่เราจะไปสัมภาษณ์วิศวะ
กี่โมงครับ
อ๋อเอาวิศวะวิศวะเข้างานแล้วตอนนี้ตาเป็นแดงอยู่
เข้างานหรือยัง
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือคือคือเขายังไม่เปิดตัวเขาเป็นใคร แต่พี่จะพาไปเปิดตัววิศวะ
อ๋อ
เอา
นะ
เขา
เอาแล้ว
พี่พี่นาทีเขา
ไม่ เมื่อเช้า
เขา speak อังกฤษไหม
เมื่อเช้าป้าได้ยินนะ
อ่า ครับว่า
ว่าวิศวะโจ้อะ
โอ้ป้าพูดทำไม
โอ้
ฮะอ่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
ก็ใช่นั่นแหละ
ไม่
่
ป้า
ถ้าพูดบอกว่าวิศวะโจ้เมื่อวานเห็นตาแดงออกไปวิศวะอะไรไม่ใส่แว่นตาเดินมา
วันนี้ได้มาไหมวิศวะได้มาไหม
ไม่รอบคอบเลย
น่าจะพักพัก
วิศวะโจ้
เอาไม่มาเหรอ
วิศวะไม่ไม่
อืม
ปวดปวดปวด
หนูคิดว่าไม่มา
เออ
ไม่ไหว
เพราะว่าเมื่อวานน่ะ ตอนที่ลุงออกไปนั่งเล่นด้วยน่ะ
ตาแกแดงอืม
เหรอ
น่าจะลืมตาไม่ได้เนอะ
น้ำตาหยดติ๋ งๆเลย
ใช่
อืม
โจ
ฝึกออกเหล็กฝึกออกเหล็กแต่
พี่โจพี่โจ
อ๋อ
แบบ
ช่างโจ้ช่างโจ้
ไม่ระวังใส่แว่นตาไง
คนไม่ได้ใส่แว่นเนาะ
โจ้จกจอกเลยเขาเนี่ย
อืม
อืม
โจ
ก็คุยกันอยู่ข้างในว่าโจ้น่าจะพักเพราะว่าไม่ไหว
โจจุกฟิล์ม
อืม
ถ้าเนาะแกก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นก็เลยเอาตาเปล่าๆนี่แล้ว
อืม
ออกออกไม่ไหว
เห็นพี่ชัยไหมเห็นพี่ชัยไหมไม่ไป
ไม่ใช่
หมื่นตา
หาหมอเลย
อืม
ใส่ควันเนาะ
ลง
อืม
อืม
เต็มเต็มๆเนาะรับขวัญอะ
แล้วที่ก็เอาน้ำใส่อีก
พอแล้วแม่
แห้งโพดแห้งโพด
กินปลาร้า
มันมันกินแต่เส้นเปล่าแล้ว
ซ้ำกินใส่น้ำปลาด้วยนะ
อืม
น้ำรสชาติเนี่ยยูชอบมากเลยนะ
ใช่
ก่อนท้องอ่ะ
ทำไมไม่ชวนมาล่ะ
นอนได้กับพัก
บอก
หนึ่งพักหนึ่งใกล้จะคลอดแล้ว
อืม
ขาบวมยังพี่
อืม
ฮะ
ขาบวมยัง
ได้ลูกชายบอก
เดี๋ยวนางกลับนั่งเครื่องกลับแล้วพักโน่น
ลูกชายแล้วรอบนี้แหละเนาะ
อืม
เพราะที่โน่นมีพวกอาม่ามีพวก
อืม ดูอ่ะ
ดูแลอยู่
ค่ะ
อื้อหือ
อืมคิดหอดน้องเชือได้เนาะ
หืม
อาจจะพาเรียนเต้นอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วเป็นไงอ่ะ กลับไปนู่นเหรอ
ก็ต้องกลับไปดูก่อน ถ้าแม่บ้านมาได้ก็แจ๋วเลย
ไม่ใช่ อืม
ถ้าแม่บ้านมา
ให้เขาเลี้ยงเนาะ
ทำไมเขาปิดนะ
ใช่ วันนี้ปวดรับสมัคร
เจะเอมสักจานสิ
แกไม่กินเหรอ
โอ้อิ่มมากเมื่อเช้าเนี่ย กินเยอะ ทั้งทั้งลาบลาบแม่ออฟมาด้วย
อาหารเยอะเนาะจ่าเอ็ม โอ้
อืม
แม่กินหมูแล้วมันก็
หลายอันโพด
แล้วเรารอกินเที่ยงดีกว่า
ติดฟันก็หยุดเลย
ให้มันหิวจะจัดๆเนาะมากิน
อืม
ทอดไม้เข้าไปยัง
เข้าไปเมื่อเช้าแต่ว่าออกมาแล้วไอ้รอตำหุ่งบ่
ไม่ได้ตัดแล้ว
มา
อิ่มแล้ว
ตำหุ่งเวทเพชรเนาะคือสิจวดจัดเนาะ
เปรี้ยวก็ลาบอกอ่ะ
ปลาครึ่งวันหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าอยากหยังละตำให้กิน
อือหือ
บ่เป็นหยัง ตำบักหุ่ง
เออนาทีกินแต่แซ่บ
แซ่บๆเด้อ
แซ่บนะทุกคน
ตอนเที่ยงตอนเที่ยงเนาะ
เออยังไม่เคย ยังไม่
ฮะ
อ๋อป้าอีก
เคยกินส้มตำ
ตอนเที่ยงเนาะ
อืม เอ๊ะ
อ้อเลย
ให้แอดว่าตำเนาะ
ถาดใหญ่ๆเด้ออ้อ
ป้ากลับไปไหนอ่ะ
นาทีบอกว่าหือหือหือ
เอาแบบซวงๆเลยนะ
ลุงเตะ
น่ะมะละกอข้างบ้านแม่น่ะ
อืมไม่อย่างเงี้ยอืม
อ่อนๆกรอบเลย
ปากแต่ลุงเตะ
เป็นประเด็นเลย
อยู่หน้าปูก็เยอะนะ
เอาอีกจับหนึ่งก่อน
อันนั้นอ่อนกว่านั้นอีก
บ่
เดี๋ยวเอาอีกจับหนึ่งก่อนแล้วค่อยแล้วค่อย
โอ้ปะแตนเบิ้ลนะครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนอีกจับนี้เรากินก่อน
โอ้ซีจับแล้ว
จับนี้ไม่ถ่ายเดี๋ยวเขาจะหาว่ากินเยอะเผื่อจะมีอีกจับต่อไปนะคะทุกคนก็
ป้าไม่ถ่ายแต่ค่อยถ่ายอยู่เลย
เอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
กินกินจับ มันแซ่บสิ
นะประมาณกี่
สี่ตัวนี้
อร่อยไม่เอาเหรอพี่นะมียัง
อิ่มแล้วค่ะ
แล้ว
เหรอ
กูมาแต่ล้างจาน
มันแซ่บนะมันกินได้เรื่อยๆ มันไม่อืดไวหรอก
ไอ้ป่วนมันทำอร่อยนะ
อืม ถ้าหากว่ามันเป็นน้ำยากะทิมันจะเลี่ยนไวสำหรับป้านะ
ฮะ เหรอนี่อะไร
สำหรับ อืมน้ำยาป่าไง
น้ำยาปลาร้า
นี่น่าจะเป็นนะ
น้ำยาเหล้ากันวะเพิ่น
น่าน่าจะเป็นปลาดุกหรือเปล่าเนี่ย ถ้าจำไม่ถ้า
ปลานินปลานิน
ปลานิลใช่ไหม
ปลานิน
รสชาติมันอร่อย ถ้าใส่ถ้าใส่ถ้าใส่น้ำตาลสำหรับป้าน้ำยาขนมจีนเนี่ยมันจะป้าจะไม่นั่นเลย หันเลย
ถ้าเราไปกินแถวกรุงเทพก็ยังมีผักเต็มเลยนะ
ผักเต็มเลย
ผักเต็มให้เราเลือกมี
เออบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ต์ผัก
ผักกาด
ผักอ่ะบุฟเฟ่ผัก
บุฟเฟ่ต์
มีผักกาดดอง มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เยอะแยะ มีพริกพริกข้าวทอดอ่ะ
อืม
แซ่บเลย อันนี้เจ็บปาก
บ้าแกไม่กินลูกชิ้นไม่กินอะไรนะกินแต่น้ำเดียว
ไม่กินลูกชิ้นจริงก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะกินได้ไม่เยอะหรอก กินอยู่ลูกชิ้นปลาแต่ไม่เท่าไหร่
มาโอเคสิครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่เนาะเดี๋ยว.